สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็มาพบกันเป็นประจำนะครับ กับช่วงเวลาบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีทำ น้ำยากำจัดมดนะครับ จะกำจัดหรือจะไล่มดนะครับ ก็ ไม่มีสารเคมีนะครับ ก็หาของในครัวเรานะครับ และนี่คือเป็นขวดเปล่าที่ ผมใช้ แอลกอฮอล์หมดนะครับ ก็อย่าทิ้งนะครับ เราเก็บขวดไว้เพราะว่า หัวเขาเป็นสเปรย์ฉีดนะครับ และข้างในนี้ก็คือน้ำเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาทำ น้ำยากำจัดมดกันนะครับ ก็ส่วนผสมนะครับก็คือน้ำเปล่านะครับ ครึ่ง ขวดสเปรย์นี้นะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ ที่เราใช้ทำอาหารกันนี่แหละครับ แค่นี้ครับสองอย่างนะครับ คือส่วนผสมก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะครับ มดชอบขึ้นบ้านนะครับ ขึ้นมาเพื่ออะไรก็เพื่อมา หาที่เย็นๆอาศัยอยู่นะครับ เพราะว่าข้างนอกร้อนนะครับ วันนี้เรามา ทำที่ น้ำยากำจัดมดกันนะครับ เราก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะครับ เพราะว่ามดเขาขึ้นบ้านแล้วนะครับ เขาไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆนะครับ เขาก็จะมา หาอาหารด้วยนะครับ จากที่จะมาอาศัยอยู่นะครับ เขาก็ เป็นที่ หาอาหารเขาเลยนะครับ คือก็อยู่ถาวรเลยนะครับ เราต้องมากำจัดเขาด้วยสิ่งนี้นะครับ นะครับ ก็ มิกให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ไปฉีดใส่บริเวณที่มีมดเลยนะครับแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าเขาจะขึ้นไปทั่วครับ เดิน อ่าเป็นขบวนเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนกันนะครับ เราก็ใช้ น้ำยาตัวนี้ฉีดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอโดน น้ำยาที่เราผสมแล้วนะครับ เขาก็จะแน่นิ่งไปเลยนะครับ ก็ไม่นานนะครับ เขาก็จะตายนะครับ แล้วก็จะหนี ตัวอื่นก็จะหนีไปนะครับ ที่เขาไม่ตายนะครับ นี่ครับที่เราฉีดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ ตายหมดแล้วนะครับก็อย่าหาว่า โหดนะครับก็คือเขา เข้าบ้านแล้วเขาก็มารบกวนเรานะครับ นี่ครับก็มีไปทั่วเลยนะครับ นี่ครับเป็น ยากำจัดมดที่ ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีสารเคมี นี่ครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็เอาไป ทำกันดูเลยนะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับที่เราฉีด เมื่อสักครู่ครับตอนนี้เขาก็ตายหมดแล้วนะครับ ปลอดสารนะครับสามารถฉีด บริเวณห้องครัวเราได้เลยนะครับ ก็เป็นแหล่งสะสมของ มดนะครับเพราะมีอาหารเยอะแยะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อคุณคุณแม่บ้านแล้วก็ทุกๆท่านนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ช่วยกดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปเคล็ดลับดีๆแบบนี้ออกมานำเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ